วันเข้าพรรษาจัดเป็นพิธีกรรมของพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา โดยท่านจะต้องประพฤติปฏิบัติตามพระพุทธบัญญัติของพระพุทธองค์ที่ทรงวางเป็นข้อระเบียบข้อบังคับ ให้พระสงฆ์ต้องเข้าจำพรรษาในสถานที่ที่ทรงอนุญาตให้เข้าอยู่อาศัยได้ และพิธีกรรมวันเข้าพรรษานี้ พุทธศาสนิกชนได้มีส่วนร่วมประกอบคุณงามความดีตามหน้าที่ของชาวพุทธ เพื่อคอยช่วยเหลือพระสงฆ์อีกทางหนึ่งด้วย ซึ่งมีประวัติที่น่าสนใจ วันเข้าพรรษาเริ่มตั้งแต่วันแรม1ค่ำเดือน 8 ไปจนถึงวันขึ้น15ค่ำเดือน 11 เรียกว่าครบไตรมาส คือ 3 เดือนนี้เป็นการเข้าพรรษาต้น ส่วนการเข้าพรรษาหลังนั้น เริ่มตั้งแต่วันแรม1ค่ำเดือน 9 ไปจนถึงขึ้น15ค่ำเดือน 12 พิธีกรรมของสงฆ์ก่อนจะถึงวันเข้าพรรษานั้น พระท่านจะทำการซ่อมแซมเสนาสนะที่ชำรุดทรุดโทรมให้อยู่ในสภาพที่ดีที่ใช้อาศัยอยู่ได้ จัดการปัดกวาดหยักไย่เช็ดถูให้สะอาด สาเหตุที่ต้องกระทำเสนาสนะให้มั่นคงและสะอาดนั้น ก็เพื่อจะได้ใช้เสนาสนะบำเพ็ญสมณกิจในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาได้อย่างเต็มที่ ไม่ต้องกลัวฝนจะรั่วรดพระอุโบสถ ไหว้พระสวดมนต์เสร็จแล้ว จึงกระทำพิธีเข้าพรรษา โดยกล่าวคำอธิษฐานตั้งใจอยู่เพื่อจำพรรษา ตลอดฤดูฝนในวันของท่านที่ตั้งใจจะอยู่ คำกล่าวอธิษฐานพรรษาเป็นภาษาบาลีว่า อิมัสมิง อาวาเซ อิมัสเตมาสัง วัสสัง อุเปมิ แปลว่า ข้าพเจ้าขออยู่พรรษาในวัดนี้ตลอด3 เดือน โดยกล่าวเป็นภาษาบาลีดังนี้ขึ้น3 ครั้ง ต่อจากนั้นพระผู้น้อย ก็จะกล่าวขอขมาต่อพระผู้ใหญ่ว่า ขอขมาโทษที่ได้ล่วงเกินไปทั้งทางกาย ทางวาจาและทางใจเพราะความประมาท ส่วนพระผู้ใหญ่ก็กล่าวตอบว่า ลดโทษให้เป็นอันว่าต่างฝ่ายต่างให้อภัยกัน นับเป็นอันเสร็จพิธีเข้าพรรษาในเวลานั้น ครั้นวันต่อมาพระผู้น้อยก็จะนำดอกไม้ธูปเทียนไปกราบพระเถระต่างวัด ผู้ที่ตนเคารพนับถือ ความเป็นมาของการเข้าพรรษานั้น ประวัติของพิธีเข้าพรรษาของพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนามีเรื่องเล่าว่า ในประเทศอินเดียในสมัยโบราณ เมื่อถึงฤดูฝนน้ำมักท่วม ผู้ที่สัญจรไปมาระหว่างเมือง เช่นพวกพ่อค้าก็จะหยุดเดินทางไปมาชั่วคราว พวกเดรัจฉีและปริพาชก ผู้นับถือลัทธิต่างๆ ก็หยุดพักณสถานที่แห่งใดแห่งหนึ่ง ตลอดฤดูฝน ทั้งนี้เพราะการคมนาคมไม่สะดวก ทางเป็นหลุมเป็นโคลน เมื่อเกิดพระพุทธศาสนาแล้ว พระพุทธเจ้าได้เสด็จจาริกเผยแพร่พระพุทธศาสนาต่อไป นับเป็นพุทธจริยวัตรและในตอนแรกที่ยังมีพระภิกษุสงฆ์ไม่มากนัก พระภิกษุสงฆ์ปฏิบัติประพฤติตามพระพุทธเจ้า ความครหานินทาใดๆก็ไม่เกิดมีขึ้น จึงไม่ต้องทรงตั้งบัญญัติพิธีอยู่จำพรรษา ครั้นต่อมาพระพุทธศาสนาได้แผ่ขยายเจริญรุ่งเรืองออกไปเป็นวงกว้าง มีพระภิกษุสงฆ์จำนวนมาก วันหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ประทับอยู่ในกรุงราชคฤห์ มีพระภิกษุ6 รูปที่เรียกว่าฉัพพคี เมื่อถึงฤดูฝน ก็ยังพากันจาริกไปมา เที่ยวเหยียบย่ำข้าวกล้า และสัตว์เล็กสัตว์น้อย ให้เกิดความเสียหายและตายไป ประชาชนจึงพากันกล่าวติเตียนว่าไฉนพระสมณะศรีสักยบุตร จึงเที่ยวไปมาอยู่ตลอดฤดูกาล พากันเหยียบย่ำข้าวกล้าและต้นไม้ ตลอดจนสัตว์ทั้งหลายให้ตายไปเป็นจำนวนมาก แม้พวกเดรัจฉีและปริพาชกก็ยังหยุดพัก ในฤดูฝน หรือจนแม้แต่นกก็ยังรู้จักทำรังเพื่อหลบฝน เมื่อความของเรื่องนี้ไปทราบถึงพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์จึงทรงบัญญัติเป็นธรรมเนียมให้พระภิกษุสงฆ์จำพรรษาอยู่ในที่แห่งเดียว ตลอด3 เดือน คือเริ่มตั้งแต่วันแรม1ค่ำเดือน8 ไปจนถึงวันขึ้น15ค่ำของเดือน11 ห้ามมิให้พระสงฆ์เที่ยวไปค้างคืนที่อื่น หากมีธุระและกิจ เป็นอันชอบด้วยพระวินัยจึงจะไปได้โดยการทำ สัตหการณียะ คือต้องกลับมาที่พักเดิมภายใน7 วัน นอกจากนั้นห้ามเด็ดขาด และต้องปรับอาบัติแก่ผู้ที่ฝ่าฝืนล่วงละเมิดพระบัญญัตินี้ โดยวันเข้าพรรษามีความเป็นมาดังกล่าวไปนี้ สำหรับพิธีกรรมของพุทธศาสนิกชน อันเนื่องจากในวันเข้าพรรษานั้น พุทธศาสนิกชนจะมีการทำบุญตักบาตรกัน3 วัน คือในวันขึ้น 14 และ 15 ค่ำ และวันแรม1ค่ำของเดือน 8 และขนมที่นิยมทำกันในวันเข้าพรรษานั้น ได้แก่ขนมเทียน และท่านสาธุชนที่มีความเคารพนับถือพระภิกษุวัดใด ก็จะจัดเครื่องสักการะ เช่นน้ำตาล น้ำอ้อย สบู่ แปรงสีฟัน ยาสีฟัน เป็นต้นนำไปถวายพระภิกษุวัดนั้น ยังมีสิ่งสักการะบูชาที่พุทธศาสนิกชนนิยมทำกันเป็นงานบุญน่าสนุกสนาน อีกอย่างหนึ่ง คือเทียนเข้าพรรษา บางแห่งจะมีการบอกบุญเพื่อร่วมกันหล่อแท่งเทียนใหญ่ แล้วแห่ไปตั้งในวัดอุโบสถ เพื่อจุดบูชาพระรัตนตรัย ตลอดทั้ง3 เดือน การแห่เทียนจำพรรษา หรือเทียนเข้าพรรษาจัดเป็นงานเอิกเกริก มีคล้องกลอง ประโคมกันอย่างสนุกสนาน และเทียนนั้นมีการหล่อหรือแกะเป็นลวดลาย และประดับตกแต่งกันอย่างงดงาม เทศกาลเข้าพรรษานี้ ถือกันว่าเป็นเทศกาลพิเศษ พุทธศาสนิกชนจึงขมักเขม้นในการทำบุญกุศล ยิ่งกว่าธรรมดา บางคนตั้งใจรักษาอุโบสถตลอดทั้ง3 เดือน บางคนตั้งใจฟังพระธรรมเทศนา ทุกวันพระตลอดพรรษา มีผู้ตั้งใจทำความดีต่างๆขึ้นเป็นพิเศษ ทั้งมีผู้งดเว้นจากการกระทำบาปในช่วงเทศกาลเข้าพรรษา และคนอาศัยเหตุแห่งเทศกาลเข้าพรรษา ตั้งสัตย์ปฏิญญา เลิกละอบายมุขและความชั่วสามานต่างๆโดยตลอดไป จึงนับเป็นบุคคลที่ควรได้รับการยกย่องสรรเสริญ และได้รับสิ่งอันเป็นมงคลยิ่ง โดยหลักธรรมที่ควรปฏิบัติระหว่างเทศกาลเข้าพรรษานั้น พุทธศาสนิกชนนิยมไปวัด ถวายทาน รักษาศีล ฟังธรรมและเจริญจิตตภาวนา ซึ่งเป็นการเว้นจากการกระทำความชั่ว บำเพ็ญความดีชำระจิตให้สะอาดแจ่มใสเคร่งครัดยิ่งขึ้น โดยหลักธรรมสำคัญที่สนับสนุนคุณความดีดังกล่าวนี้ก็คือวิรัติ โดยคำว่าวิรัติหมายถึงการงด การเว้นจากบาป และความชั่วต่างๆ จึงเป็นมงคลธรรมข้อหนึ่ง เป็นเหตุนำบุคคลผู้ปฏิบัติไปสู่ความสงบสุขปลอดภัย และความรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไป โดยวิรัติการงดเว้นจากบาปนั้นจำแนกออกเป็น3ประการ คือ 1. สัมปัตตวิรัติได้แก่การงดเว้นจากบาปความชั่วและอบายมุขต่างๆ ด้วยเกิดความรู้สึกละอาย คือหิริ และเกิดความรู้สึกเกรงกลัวต่อบาป คือโอตตัปปะขึ้นมาเอง เช่นบุคคลที่ได้สมาทานศีลไว้ เมื่อถูกเพื่อนคะยั้นคะยอให้ดื่มสุรา ก็ไม่ยอมดื่มเพราะละอาย และเกรงกลัวต่อบาป ว่าไม่ควรที่ชาวพุทธจะกระทำเช่นนั้นในระหว่างวันเข้าพรรษา 2. สมาทานวิรัตได้แก่การงดเว้นจากการทำบาปและความชั่ว และอบายมุขต่างๆด้วยการสมาทานศีลห้าหรือศีลแปด จากพระสงฆ์โดยเพียรระมัดระวัง ไม่ทำให้ศีลขาดหรือด่างพร้อย แม้มีสิ่งยั่วยวนภายนอกมาเร้าก็ไม่หวั่นไหวหรือเอ็นเอียง 3. สมุจเฉทวิรัตได้แก่การงดเว้นจากบาปความชั่วและอบายมุขต่างๆได้อย่างเด็ดขาดโดยตรง เป็นคุณธรรมของพระอริยเจ้า หรือพระอรหันต์ ถึงกระนั้นสมุจเฉทวิรัต อาจนำมาประยุกต์ใช้กับบุคคลผู้งดเว้นบาปความชั่วและอบายมุขต่างๆในระหว่างพรรษากาลแล้วแม้ออกพรรษาแล้วก็มิกลับไปกระทำหรือข้องแวะอีกเช่นกรณีผู้งดเว้นจากการดื่มสุราและสิ่งเสพติด ระหว่างพรรษากาลนั้น แล้วก็งดเว้นสิ่งนั้นตลอดไปเป็นต้น ดังคำที่ว่าอบายมุขจะนำไปสู่ความหายนะ จงละลดและเลิกการกระทำความชั่วต่างๆเสียเถิด